เอาละก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T N T Rider นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมนะฮะ พอดีมานอนโรงแรม <laughs> จะมาประสัมมนางานนะครับผมกับคุณแม่นะฮะแล้วก็เจต้า นะผมตอนนี้เราก็อยู่แถวงามวงวานนี่แหละนะอยู่กรุงเทพแต่มานอนโรงแรม <laughs> เปลี่ยนสถานที่นอนว่างั้น
Okay.
นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อเสื้อคลุมซะหน่อยนะเราไม่มีเสื้อคลุมไง สัมมนาผู้ใหญ่ทั้งนั้นเราก็เลยอ่ะไปหาเสื้อคลุมดีๆใส่ซะหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปที่ไหน เอ้ยเข็นรถอีกแล้วเว้ยไป ไป เดี๋ยวเราไปกัน น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะ เขาให้ยูเทิร์นแล้วเขาไม่ให้ยูเทิร์นเหรอ เฮ้ย <laughs> ปล่อยไก่ไปแล้วหนึ่ง อันนี้จะแยก อ่าปากเกร็ดนะ ใช่วะเออใช่แหละ ตอนนี้เราก็ หายูเทิร์นแล้วนะ วิ่งเส้นงามวงวานแหละ อ่าตอนนี้เราก็ ถึงอุโมงค์เกษตรแล้ว อ่าอันนี้ก็ถึง แยกตลาดหัวมุมและนะ ตลาดหัวมุม ไฟแดงรถติดอีกแล้วนะ เอ้า เพิ่งเห็นในกล้องว่าเราลืมปรับซูเปอร์วิว <laughs> มุมกล้องมันจะดูแปลกๆแคบๆหน่อยนะฮะทุกคน ไปได้ปะวะ เอาตัวพันมามุดสุดจัด ดูมันจะแคบๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมปรับใหม่ลืม <laughs> รีบจัดเลยคลิปนี้ มันไม่ได้นานเนอะไรหรอกไม่รู้ไม่ควรจะฝ่าไฟแดงอ่ะ ถ้ารีบไม่ออกมาแต่เมื่อวานล่ะ พวกฝ่าฝ่าเนี่ย แต่ให้พี่แบงค์สอนขับอ่ะ อ่าฝ่าแยะดูนะฮะ วินัยคนไทยโคตรแย่เลยอ่ะ เขียวยัง เขียวอยู่แต่ว่าเราจะไปทันหรือเปล่า แยกนี้นะประจำเลยฝ่ากันประจำ เกือบบวกหลายรอบแล้ว เราไฟเขียวไอ้ฝั่งไฟแดงแม่งก็ฝ่ากัน วิไลเล็กๆน้อยๆนะฮะคนไทยควรปรับปรุงแก้ไขหน่อยนะฮะ แย่มากโดยเฉพาะในกรุงเทพนี่คือแบบ ฝ่ากันจนแบบเป็นนิสัยอ่ะเออมันอันตรายไม่ใช่หรอกมัน โอเคเอาคุณ คุณโดนชนอ่ะคุณเจ็บไปเลยอ่ะ แต่ว่าคนอื่นต้องเดือดร้อนไง คนที่เขาฝั่งถูกนะเขาต้องมาเดือดร้อนกับคุณ กับ ที่แบบเออคุณไม่มีวินัยแล้วคุณมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยมันไม่โอเคนะฮะไฟแดงผมไม่ ไม่สนับสนุนน่ะเอาง่ายๆไม่เห็นด้วยมันไม่ได้อะไรหรอก คนอื่นเขาจะเดือดร้อนด้วยนะฮะ ทำอะไรก็ได้อย่าให้เดือดร้อนคนอื่นก็พอนะฮะขับรถนะฮะ ฝากไว้ให้คิด <laughs> โอเคครับผมไปเลยกันต่อนี่เราก็อยู่เส้นนวมินทร์แล้ว เราจะมาตลาดปัดนี่แหละนะครับผม มาดูเสื้อผ้าหน่อย ยุคนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับผมไม่ค่อยได้ขับแล้วเดี๋ยวนี้ เจ้าหลามก็กินน้ำมันเหลือเกิน อะไรไม่จำเป็นก็ จะเบาๆเบาๆหน่อย <laughs> เงินทองหายากนะฮะค่าครองชีพก็สูงขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะค่าน้ำมัน แพงแบบ สี่สิบฝา โคตรสุด โอเค บ่นไปงั้นแหละทำอะไรไม่ได้ ที่เลี้ยวเข้าตลาดปัฐวิกรณ์นะครับผม ตลาดปัฐวิกรณ์ จอดไหนได้ อืม โอเคฮะเราก็ มาถึงตลาดปัดแล้ว นี่เจต้า
มาซื้ออะไรกันวันนี้
มาดูเสื้อนะฮะ
เสื้ออะไรพูดตรงๆเราจะไป
เสื้อคลุมสีดำ สัมมนากับแม่นะครับผม
เดือดแม่นะคะ
ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูเสื้อกันหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาด
ว่าใช้แค่ไม่กี่
เออใช้แค่ไม่กี่ครั้งโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ข้างในตลาดตวัดเอ้ยตลาดปัดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเขามีอะไรบ้างนะไป ให้เจต้าพาดูนะ
ฮะ จะไปหาจุดที่เราจะไปซื้อก่อนไง เสื้อคลุมอย่างนี้จะมีเปล่า นี่นะคะใส่แบบชิลๆใส่อยู่บ้านแบบ ง่ายๆเลยเนาะเสื้อคลุม
อ่ะถ้าใครอยู่กรุงเทพนะ
สามสิบบาท
ตลาดปัดก็เป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองอะไรนะ ก็เหมือนโรงเกลือนะฮะผม แล้วเราก็ไปดูได้
แต่เราจะหาจุดที่เราจะซื้อเจอไหมเนี่ย
เออ
มุมนั้นมั้ง แต่ข้อเสียคือเราจะไม่รู้ไงว่าเราควรจะหาสิ่งที่เราจะอยากได้ อยากได้แบบเจาะจงอ่ะจะยังน่าจะหายากแต่ว่าถ้าแบบทั่วไปแล้วอยู่ดีเราถูกใจอ่ะน่าจะมีเรื่อยๆ นี่นะคะนี้
อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
หัวก็จะเปลี่ยนนะคะมัดผมร้อนไม่ไหว
เออ ได้แล้วนะครับผม มันอากาศร้อนนะฮะ
นี่ตัวตัวที่ได้ไปประมาณนี้
ที่สุดแล้วตัวละสองร้อยเองนะ เออ
ตัวที่ได้ไป
เหลือของต่อนะฮะ ต่อยังไม่ได้ดู
นี่อันนี้ก็สวย
อืม โอเค อ๋อต้องใส่แบบไหนแบบนี้นะ
พี่คะตัวตัวตัวนี้
ตัวไหนเอ่ย
อันที่สองสามนี่ปะ
อืมอันที่สองเออสามอ่ะ
อันนี้ อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ ขอขอดูหน่อย
ใช่
ใส่ไปงานอื่นนู่นนี่นั่น
โอ้
เฮ้ย
หมดไหม
อันนี้ก็สวยนะ
อืมนี่กระโปรงผู้หญิงหมด
อ๋อไม่ได้ยังไม่เห็นอันนี้ นี่ เดี๋ยวอันนี้ลองแต่เดี๋ยวเอาของผู้ชาย
มาลอง จืดแป๊บ
หมวก เล็กไปเหรอคะ
ใช่ ลองสวมดูลองสวมดูติดป่ะ ติดต้นแขนนะ
เออติด
อ่าเปลี่ยน <laughs>
ถ้าติด ถ้าติดต้นแขนต้องลองไซส์ใหญ่
ค่ะ งั้นเดินไปเลย
เรา
ไม่ได้นะครับ
เรามันหุ่นใหญ่
อ้วนไม่ได้ใหญ่หรอกอ้วน
เรามันหุ่นฝรั่ง
ไปไปใหญ่ เออ มันใหญ่ไปไหม
ใส่ตัวนี้ กระดุมด้วย นั่นแหละ จะเข้าตัวพอดี
เออ
อืมได้อยู่ แล้วเสื้อ จะหาเสื้อสีดำนะไม่ใช่ใส่เสื้อตัวนี้นะ
ใส่เสื้อยืดขาวเลย
ไม่ใส่สีดำ
<laughs> อินดี้ไง
เยอะ ตัวนี้อะ
อืม
เดี๋ยวเขาขอดูของผู้หญิงตัวนั้น
ตัวนี้นะ
เดี๋ยวพี่ใส่รวมกันเลยนะ
หน่อย ค่ะ สามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบนะ
อืม
ผู้ชายได้ตัวเดียวผู้หญิงได้สอง
อืม
แบบกะ อ๋อ <laughs> ชื่อร้านถ่ายตั้งแต่แรกอะหนูจำได้อยู่ว่ามีอยู่ร้านหนึ่งที่แบบเป็นศูนย์
ใช่
แต่ตอนนั้นหนูยังไม่ได้เดินตามว่า
นะฮะถ้าใครอยู่กรุงเทพก็มาได้นะ ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับผม
ใครแบบเร่งรีบ
ก็ ไม่แพงฮะ ร้านสูตรพี่อุตสากับพี่สำเริงนะครับผม ก็มาได้นะ เจ้าของร้านเป็นกันเองฮะ โอเค
เดี๋ยวไปใส่ให้ดูว่า ดูดีแค่ไหน ไม่เคยใส่สูทเลย
โอเคฮะ
แบรนด์แบรนด์หนักๆแบรนด์หนักๆก็มีนะ โปโลขายอยู่ โปโลก็มีซาร่าก็มี
อืม
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับผม อ่ะต่อไปเราไปไหนกัน
กลับบ้าน
อยู่บ้านนะครับผม
เหงื่อท่วม
อากาศร้อนมาก เดี๋ยวกลับไปตากแอร์ที่คอนโดก่อนนะครับผม ไปเดี๋ยวเจอกันอีกที ตอนเราถึงบ้านแล้วนะครับผม อาจจะเห็นเหงื่อนะ เออ
ใครไงซูมเห็นเหงื่อไหม
น่าจะเห็นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่เราใกล้จะถึงคอนโดแล้วนะครับผม เดี๋ยวว่าไปวืบ เอา โอเค เรามาถึงซอยบ้านแล้วนะครับผม <laughs> โอเคฮะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ถ้าใครก็ใครชอบก็ฝากกด Like กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T N T Rider ด้วยครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จิ้ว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 
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.